สบายปานหมา สบายปานหมาเด้วันนี้เด้ มีแต้มของเรา นางไม่ค่อยจะสดชื่นเท่าไหร่หรอก นางเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าโดนข่มตลอดขยับไม่ได้เลย ขยับแล้วไอ้ตูบ งับงับงับ ต้องนอนต้องอยู่แบบรันทดเลยแหละ แม่บอกแล้วให้หนูสู้หนูอย่ายอมแพ้ หนูอย่ายอมแพ้ สู้เท่านั้นนะที่จะหนูจะเอาชนะเขาได้รู้เปล่า หนูอย่ายอมแพ้นะลูกนะสู้นะอย่ายอมแพ้เขาแพ้เขาก็แพ้ตลอดชีวิตแหละ ถ้าหนูสู้แล้วหนูจะสดชื่นกว่านี้เลยนะ ไม่มีใครไม่มีใครช่วยหนูได้โรคซึมเศร้าอ่ะ หนูต้องสู้ มันตัวเล็กกว่าหนูมันหนูทรงหนู ทรงหนูหมาบางแก้วนะลูก ไอ้ตู่มันหมาบ้านบ้านหมาวัดทรงหมาวัด หนูต้องเอาชนะมันได้สิ หนูคลำตัวอ่อนแอหนูก็อ่อนแออย่างนี้แหละ รู้ไหมอ่ะ ฮะ ถ้าหนูอ่อนแอหนูก็อ่อนแออย่างนี้แหละลูก ถ้าหนูลุกสู้ขึ้นมาเมื่อไหร่น่ะ ชีวิตหนูจะสดชื่นมากกว่านี้เยอะ ไม่มีใครช่วยหนูได้เลย หนูต้องฮึดสู้ขึ้นมาเอง ไม่งั้นหนูก็หลบหลบซ่อนๆอย่างนี้แหละ หลบหลบซ่อนๆมันไม่มีความสุขหรอกนะลูกนะ หนูจะยอมแพ้เขาไม่ได้ รู้ไหม เอาใจช่วยอยู่เนี่ย เอาใจช่วยหนูอยู่เนี่ย นะลูกนะ นะ เดี๋ยวหนูเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมา เดี๋ยวหนูไปโดดน้ำคลองตายอ่ะทำไงอ่ะ ฮะ เดี๋ยวหนูไปกระโดดน้ำคลองตายแล้ว แล้วให้แม่อยู่ยังไงเดี๋ยวแม่ก็เหงาไม่มีเพื่อนเล่น นะลูกนะ นะลูกนะสู้กับไอ้ตูบให้เห็นสักตั้งหนึ่งสิ เห็นแต่หนูเยี่ยวราด <laughs> เห็นแต่หนูเยี่ยวราด หนูไปข้างนอกหนูก็เก่งนี่นะ หนูไปข้างนอกหนูก็เก่งทำไมหนูต้องยอมมันตัวเดียวตัวนั้นน่ะ ยอมทำไม ยอมทำไมลูกยอมทำไม หนูหนูหนูบางแก้วผสมนะหนูอ่ะ หนูอย่าทำตัวขี้ขลาดสิลูกไม่เอา ลุกขึ้นสู้ใหม่ จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อยจะชู่ชู่ ชู่ชู่ไหม ชู่ชู่ ชู่ชู่นะชู่ชู่ นะลูกนะ ชู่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  ชู่ชู่นะ ชู่ชู่นะ นะ ชู้ๆนะ ชู้ๆสัญญาป่ะเนี่ย สัญญาว่าสู้ๆอ่ะ ฮะ สัญญาสู้ๆไหมดูแขนขาสิเนี่ย ใหญ่โตมโหฬาร จะกลัวทำไมไอ้ตูบโอ้ยเซ็ง เห็นสภาพหนูแล้วเซ็งมากๆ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 นะลุกนะ ลุกนะลุกนะลุกนะ มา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 นะนะ นะหนูต้องสู้ลูก ไม่สู้ไม่ได้ ไม่สู้หนูก็ตายอะ ตายนะลูกนะ ไม่ใครช่วยได้หรอกนะ ไม่ใครช่วยหนูได้หรอกนะ รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมหนูต้องสู้หนูต้องสู้ สู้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 จ้าสู้ สู้นะจ๊ะยกมือ สู้นะจ๊ะสู้ สู้ เอาตีนเตะเลย ตีนตบหน้ามันเลย เอาตีนตบหน้าไอ้ตูบนะ รู้ไหม หนูต้องสู้อะ สู้เพื่อที่จะชนะเออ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  เออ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 หนูจะนอนอย่างนี้หนูต้องคิดวางแผนเอาชนะไอ้ตูบ รู้เปล่า หนูต้องวางแผนที่ชนะไอ้ตูบ หนูจะแพ้มันทำไม หนูจะยอมมันทำไม ยอมมันทำไมอะลูกไม่ต้องยอมมันแล้วนะ สัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะ แม่หนูป่วยอย่างนั้นแม่หนูยังไม่ยอมใครเลย แม่หนูป่วยตั้งนานแล้วแม่หนูยังไม่ยอมใครยังใครมาทำแม่หนูไม่ได้เลย เห็นไหมแม่หนูช่วยหนูจน จนไม่รู้จะช่วยยังไงละหนูก็ยังไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองเลย หนูยังไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองเลยดูฟันนี่ ดูฟันที่โอ้ย ฟันเนี่ยกัดคนได้ กัดไอ้ตูบได้เนื้อฉีกกระจุยเลยนะนะแม่ เดี๋ยวแม่อยากเห็นนะ ว่าเองเออ กัดไอ้ตูบวันไหนอ่ะเนื้อขาเนื้อตูบขาดกระจุยนะจะให้ไก่ จะให้ไก่ตัวหนึ่งเลยอ่ะ เอามะ เอาปะ เนื้อตูบขาดเมื่อไหร่จะให้ไก่ตัวหนึ่ง นะนะ นะสู้สู้ สู้สักครั้งกำราบมันสักครั้งมันก็ไม่ทำอะไรหนูแล้ว หนูไม่คิดจะสู้มันก็ไม่ได้แค่นี้แหละ เป็นหมา อะไรอะเก่งแต่ข้างนอกในบ้านไม่คิดจะสู้เขาแล้วตัวเองก็หงอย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  เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเห็นไหมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วหงอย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 เนี่ย หงอยจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะจ๊ะ โรคซึมเศร้าถามหาหนูนะจ๊ะ หนูจะคิดว่าโรคซึมเศร้ามันไม่ร้ายแรงมันร้ายแรงมากเลยนะ เกิดหนูเกิดคิดจะฆ่าตัวตายขึ้นมาทำไง กระโดดน้ำคลองป้อมแปมป้อมแปม โดดน้ำคลองป้อมแปมป้อมแปม โดดฝายไหม โดดฝายไหม ฮะ น่าไม่ไม่สนุกหรอกนะโรคซึมเศร้าโรคกลัว กลัวเขาเนี่ยไม่ไม่ไหวหรอกนะหนูก็กลัวตูบตัวเดียวตัวอื่นหนูก็ไม่ได้กลัว แต่หนูมาซึมเศร้าแบบนี้ไม่ได้ รับไม่ได้ได้ยินไหมรับไม่ได้ หายลุกขึ้นมาเร็วๆจะให้ไก่ตัวหนึ่ง กัดไอ้ตูบกระเลือดกระฉูดวันไหนจะให้ไก่ตัวหนึ่ง กัดหนเดียวนี่แหละไม่ให้กัดเยอะกัดหนเดียว สู้หนเดียวดูเขี้ยว สู้หนเดียวจบ ไม่ได้ให้สู้หลายรอบไอ้ตูบก็อายุเยอะแล้วหนูเพิ่งหนูเพิ่งรุ่นกระทงเอง เอ้ยคุยกันรู้เรื่องกันคุยกันรู้เรื่องกันคุยกันรู้เรื่องกันคุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้รู้เรื่อง คุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้รู้เรื่องสิคะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อน คุยกันให้รู้เรื่องก่อน ไม่ยอมแพ้ไอ้ตูบ ไม่ยอมแพ้ไอ้ตูบนะมีแต้ม มีแต้ม มีแต้มไม่แพ้ตูบนะลูกนะ ไม่แพ้ตูบนะนะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งกับหนูได้ไหมหนูจะนอน อย่ามายุ่งกับหนูได้ไหมหนูจะนอน นอนไม่ได้ นอนไม่ได้ไม่ให้นอน ไม่ให้นอน ไอ้ตูบไปแล้วน่ะ ตูบเอ้ย ตูบ ตูบไอ้แต้มอยู่นี่ ตูบมีแต้มอยู่นี่ มาจัดการมีแต้มให้หน่อย มีแต้มอยู่นี่ ตูบเอ้ยมีแต้มอยู่นี่ มีแต้มนอนอยู่นี่ นี่เม็ดอะไรเนี่ย มีแต้มอยู่นี่จ้า ตูบตูบตูบมีแต้มอยู่นี่จ้าเห็นไหมไอ้ตูบมาแล้วไอ้ตูบมาแล้วกัดนะกัดให้เนื้อกระจูดสิกัดตูบให้เนื้อกระชูดเลยนะจะได้ไก่ตัวหนึ่งจะให้ไก่กินตัวหนึ่งจะให้ไก่ วิเชียรตัวหนึ่งเลยเอาไหมเอาไหม เอาไหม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 อะตูบมาแล้ว ตูบมาแล้ว ตูบมาแล้วมา มาหาแต้มเลยมาคุยกันให้รู้เรื่อง แต้มจะจัดการความในใจกับตูบให้รู้เรื่อง มาเลยมาเลย มาเลยจ้ามาเลยจ้า จะกัดแกจะกัดการไก่ตูบให้รู้เรื่องไปเลยจ้า มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย หนุ่มหล่อของเราประจำบ้านจะจัดการไก่ตูบดูแขนขามัน นั่นไปหมดแต่กลัวอะไรตูบเนี่ยยังงงเลย หนูมีอะไรกับตูบไหมลูกหนูฝังใจกับอะไรกับตูบไหม หนูถึงยอมมันทุกอย่างเนี้ยมันขู่หนูทุกวันทุกวัน ฮะ <laughs> มันเขี้ยวมันเขี้ยว ให้เขาขู่อยู่ได้มันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเขี้ยวมากมากมันเขี้ยวมากมาก นั่นนั่นมาแล้ว ตูบมาแล้ว ตูบมาแล้ว <laughs> ไอ้มีด่าแม่เองอะ มีด่าดูดูแม่เองที่ป่วยมาเป็นปีๆแล้วก็ยังช่วยเหลือตัวเองใครมาขู่ก็ไม่ได้ ตัวเองอะไรนิดอะไรหน่อยก็หวาดกลัวไปหมด ใจสู้ใจสู้จับมือกันแล้วนะสู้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  สู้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  สู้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  ต้องสู้จนกว่าชนะเออเออเออเอย ต้องสู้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 ต้องสู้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  สู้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 มาให้กำลังใจนะเนี่ย ตัวเองก็ต้องให้ตัวเองกำลังใจตัวเองด้วยคนอื่นช่วยให้กำลังใจขนาดนี้แล้วยังเป็นโรคซึมเศร้าอีกไม่กล้าสู้เขาอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงละ รูปร่างสง่างามแต่มองไปแล้วแหละเศร้ายังไงก็ไม่รู้ ชีวิตหนูแหละเศร้ายังไงไม่รู้ เนาะ แหละเศร้ามากเลยชีวิตหนูอะ แหละเศร้ามากเลยหน้าตาหนูแหละเศร้าเศร้าไม่เห็นร่าเริงอะไรเลย ทุกตัวเขาน่ารักหนูเศร้าจริงๆ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้มาเล่นกับเจ้าตูบหมาน้อยซึมเศร้าของเรา นางกลัวเขาไปหมด โดยเฉพาะ ไอ้ตูบ ไอ้มีแต้มของเราเป็นโรคซึมเศร้า มาคุยปลอบใจดูสิสักวันจะลุกขึ้นมาสู้ไหมจะให้ไก่ตัวหนึ่งกัดไก่ตูบได้จะให้ไก่ตัวหนึ่ง เอาไหมอ่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมกวน กวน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  กวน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  กวนหมา กวนหมากวนหมากวนหมา กวนหมา กวนหมาจ้า นี่ส่งเขา ส่งเขา นี่ ส่งเขาส่งเขา